คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Full EP เที่ยวมอสโกนะครับ จะเป็นการรวมไฮไลท์สำคัญสำคัญจาก playlist เที่ยวรัสเซียช่วงที่เราอยู่มอสโก เน้นไปที่สถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นโรงละครบอยซอย Red Square เซนต์เบซิล สถานที่ต่างๆในมอสโก ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูเต็มๆบรรยากาศในการเที่ยวของเรานะครับ กดเข้าไปดูได้ใน playlist รัสเซียจบคลิปนี้ได้เลยนะครับ
เรามาลงที่นี่ครับสนามบินอะไรเชเรเม ตีเยโว อ่านถูกไหมไม่รู้ ใครมาก็ดูตามป้ายนะครับ Train to Moscow ที่เขียนเป็นภาษา รัสเซียอยู่น่าจะเขียนว่าอันนี้นะ Aero Express นะ มันน่าจะเขียนอย่างเงี้ย ใครมาถึงตรงนี้ก็ผ่านไปก่อนได้เลยนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวไปซื้อตั๋วข้างในครับ I want to go here. Five people.
Yes, one way.
If I buy a round trip, I can use in next day.
Round ticket during 1 month, 3,250.
ออกมาแล้วครับ สถานี-5 องศา โอ้ นี่ครับ Aero Express นะ รถไฟที่เราจะขึ้นเข้าไปในมอสโก ค่าตั๋วก็650 รูเบิลครับ รถไฟมี2ชั้นด้วยนะ โอ้ รถไฟรอบ 5:15 ออกตรงเป๊ะ บรรยากาศ 5:15 มืดหมดแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานีเบโลรอสกี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปโรงแรม คือตั้งแต่มาถึงก็จะเห็นทหารเดินกันอย่างนี้ตลอดเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาพากันไปไหนมา เยอะมากครับ ดูข้างหลังครับ กว่าจะเจอที่พักครับ สุดยอด เย็นมาก หัวแบนหมดแล้ว
ถ่ายถ่าย
เป็นไงน้อง
หน้าชาหมดแล้ว
หน้าชา
นี่ครับ ห้องเรา <laughs> กว่าจะถึง คือถามว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนอะเขากำลังจะพาไปดูเลย ใจดีมาก ตอนนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต คนที่เราโปรดปรานมานะครับ
Мы вручную выпекаем свой бисквит. В самом простом всего 4 ингредиента.
เบียร์
Сахар, яйца, мука
มี เราเริ่มจากอะไรดี
82%. Домашний вкус и никаких дополнительных консервантов.
บัตรไวเซอร์ บัตรไวเซอร์ 84.99 รูเบิล 28 บาท โอ้ ต้องอย่างนี้ 8.1 อะแอลกอฮอล์ขวดหนึ่ง แบบที่จอร์เจียเลย ไซส์เดียวกับที่จอร์เจียเลย 1.2 ลิตรเหรอ 46 บาท 1.2 ลิตร 46 บาท โฮการ์เด้นแบบขวดครับ 87 รูเบิล ถ้าเป็นรสชาติเชอร์รี่เกรปฟรุต 99 รูเบิล 87.99 29.43 บาท 99.99 33 บาทครับ ที่เป็นรสชาติ แต่ที่นี่ไม่ใช่โรเซ่นะ มันจะเป็นเชอร์รี่กับเกรปฟรุต ราคาน้ำดื่ม น้ำก็ราคาพอๆกับเบียร์เลย <laughs> เดี๋ยวลองนี้กัน เนี่ย 56 บาท 1.5 ลิตร น่ากินนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ถูกกว่าอีก 129 นี่ไงเกาหลีอยู่ทุกที่จริงๆ ชิน เท่าไหร่อะชิน ชินนูดเดิล เออ ถ้าเป็นซองๆของเขาเองก็ 24 29 อ่ะ ประมาณ 29 30แล้วกัน ซองละ 10 บาทครับ
Nine ruble 9 ruble
Nine, yes.
โอเคและเก้าก็ไม่เท่าไหร่ไม่
9 รูเบิลก็กี่บาท
โอเค เอาไหม
อืม
จริงไหมเก้าใช่ไหม
Берете, да, карту? เออ
90โอ้90
แปลว่าอะไรอ่ะ
อืม เฮ้ยหอมอ่ะ
ยาฮะน้ำยาล้างห้องน้ำ
เหมือนมากลองดมจำได้ไม่ไอขวด
จริงเหรอ
นี่เหรอ
สีชมพูอ่ะ
เชอร์รี่
เอ้ย
เหมือนไหม
คล้ายอยู่นะคล้ายอยู่นะวิกซอป่ะ
เออ
<laughs> มื้อเช้าวันนี้ โจ๊กจากไทยพกมาเอง ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นหิมะตกครับทุกคน ตอนนี้ก็อุณหภูมิจริงๆมัน-6 องศานะ แต่ว่า feel like มัน-11อ่ะ มีลมจริงที่รัสเซียก็ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นข่าวเนาะ มันก็มีพวกสงครามมีอะไรครับ แต่ว่าคนในเมืองในมอสโกเขาก็ยังใช้ชีวิตกันปกติเลย เขาก็ยังออกไปทำงานกันปกติ รถลาอะไรก็ปกติทุกอย่างเลยนะ โอ้โอ้ โอ้โห ลมจากสถานีโคตรแรง เนี่ยสถานีที่นั่งรถไฟ อุ่นขึ้นมานิดนึงพออยู่ในสถานีแล้ว เดี๋ยวจะให้ลองดู สวยไหม <laughs> เดี๋ยวมันมีที่สวยกว่านี้ข้างในโอ้ดูทางลงรถไฟ สวยมาก แต่ชันมาก อุ้ย ทำไมเหมือนจะตกหรือเปล่า ดูในสถานี เนี่ยตรงที่รอรถไฟอะ สวยมาก โอ้โห สวยมาก จากสถานีมาแล้วครับ โอ้ อยู่ข้างหลังเรา อ๋อ มีไฟมีปราสาทด้วย เดี๋ยวเราเดินไป Red Square กันครับประมาณ 1.8 กิโลเราน่าจะลงผิดที่อ่ะจริงๆมันมีสถานีที่ใกล้ๆ Red Square เลยก็มี แต่ไม่เป็นไรเราเดินดูเมืองไปก็ได้สวยมาก เดี๋ยวเราเดินดูเมืองไปเรื่อยๆ เนี่ยคน ท้องถิ่นเขาขอให้ถ่ายรูปให้ด้วย <laughs> แม่ไม่ถ่ายกับเขาเหรอ มาดูตรงนี้เด็กๆเขากระโดดทำอะไรกัน เด็กโดดทำอะไรกันไม่รู้ เนี่ยให้ร่างกายอุ่นหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้เหมือนเป็น โรงแสดงอะเขาเรียกว่าอะไรนะ สวยมาก ครับการที่เราไม่ได้นั่งรถไฟไปจนถึง เลยเราได้เดินดูนู่นดูนี่ก็ ดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ใหญ่มากขนาดเลนส์วายยังเก็บไม่หมด ยิ่งใหญ่อลังการ เนี่ยครับหาข้อมูลแล้วเป็นโรงละครบอยซอยครับ ก็เป็นโรงละครที่แบบมีชื่อเสียงแบบ ที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเลยนะเนี่ยเขาแสดงพวกโอเปร่าบัลเล่อะไรกันครับข้างใน ก็เป็นแบบ ที่แสดงถึงวัฒนธรรมของรัสเซียเลยอะ ได้มาเห็นแล้ว ในเมืองเขาตกแต่งกันสวยมากเลยดูดิ นี่ก็มีต้นคริสต์มาสอีกแล้ว เยอะจริงๆตอนนี้จะถึงอู้ลื่น ลื่นนะ จะถึงแล้วครับใกล้ถึงจัตุรัสแดงแล้ว Red Square เนี่ย แล้วก็เหมือนมีเป็นตลาดคริสต์มาสตรงนี้ ทางเข้า Red Square หน้าตรงนี้แล้วครับ โอ้ ทางนี้เป็น museum ครับ นี่ไงทางเข้าครับอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ museum อีกอันอีกแล้วอ่ะไม่แน่ใจนะ มาแล้ว ทางเข้า Red Square ตรงนี้เมื่อก่อนเหมือนเขาไว้ให้แบบทหารมาเดินขบวนกันนะ เดินสวนสนามอะไรพวกนั้น ขอให้ถ่ายรูปให้
Вот так вот. Вот на эту нажмешь.
ขอให้ถ่ายรูปให้ครับ
Два раза, три раза.
โอเค โอเค
О!
โอเค
Опа, а где Кремль? Кремль не видно. Ну ладно, я потом еще кого-нибудь попрошу. Башню эту саму. Как ее? А, вот, иди сюда, иди.
ขอให้ถ่ายรูปให้ ครับ
Вот, чтоб башня попала, эта башня. Красивая, красивая башня. Сейчас посмотрим.
โอเค
Все, спасибо. Спасибо.
<laughs> ถ่ายให้เขาสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ Red Square เมื่อก่อนมันไม่ได้หมายถึงแบบเป็น สีแดงนะ จริงๆมันเหมือนเป็นแบบจัตุรัสที่สวยอะไรเงี้ย ภาษา รัสเซียที่ออกเสียงมาเมื่อก่อน หมายถึงจัตุรัสที่สวยงามอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันก็ นั่นแหละก็หมายความว่าจัตุรัสสีแดงมาแล้วอุ่มไปตอนนี้ ขอพักให้อุ่มหน่อย ในห้างกวม สวยนะ ห้างกวมก็เป็นห้างเก่าแก่ ของรัสเซียแล้วก็ ดูพวกสถาปัตยกรรม สวยมาก ไอติม
ของขึ้นชื่อห้าง เหรอ ใครมาก็ต้องมากินอ่ะ เหรอ ขึ้นชื่อที่อะไร
ไอติมร้านดัง สวยเนาะ สวยก็ นี่ครับเราเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เจอแล้วนะครับเซนต์เบซิล พื้นลื่นนะ เซนต์เบซิล
Обзорная автобусная экскурсия. Наш экскурсионный автобус сейчас уже будет отправляться. Поторопимся. При парковке присоединяйтесь к нашей группе. Что увидим?
เซนต์เบซิลครับวิหารเซนต์เบซิล จริงๆเขามีเรื่องเล่านะว่าแบบเหมือน พอคนสร้างสร้างเสร็จใช่ไหมแล้วเขาแบบเหมือนควักตาคนสร้างออกเลยครับเพื่อแบบไม่ให้ไปสร้างซ้ำแต่ว่ามันไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะ แต่เหมือนเป็นเรื่องเล่าออกมากันมาต่อมา พูดไม่รู้เรื่องแล้วปากแข็งหมดแล้ว เย็นมาก ทำเนียบ เซนต์เบซิล แล้วก็มีอีกก็เป็น สุสานของเลนินนะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ยเย็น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 
มาถ่ายมาเราถ่ายมา
ลื่นมาก ลื่น
อย่าทำเป็นเล่นไป
ในกล้องเห็นหิมะไหมเอ่ย ตอนนี้เราอยู่บนสะพานข้ามคลอง มอสกา ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า เป็นแม่น้ำไม่ใช่คลอง โอ้ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทำเนียบ ของปูตินครับอยู่ในนั้นแหละดูดิ อลังการมาก ตรงนั้นก็ เซนต์เบซิลมองเห็นนะ สะพาน ไปอีกครั้งครับ มืดแล้ว มันมีตลาด Christmas market ครับเลยจะมาเดินกันหน่อย มืดแล้วครับแต่ตอนนี้เพิ่งจะ4 โมงนะ4 โมงเย็นตรง4 โมงตรงเลยอะ พระอาทิตย์ขึ้นให้แป๊บเดียวเองอะ แต่ไฟก็เริ่มเปิดเหมือนกันสวยเลย เราเล่นอย่างนี้ไม่หนาวเลยเนี่ย โอ้โห ดูลมดิ ไม่หนาวกว่าเดิมเลยเนี่ย ดูหมุนกันอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีอันนี้ครับ <laughs> อันนี้ชิวๆหน่อย ก็เป็นตลาดไม่ใหญ่มากนะ บรรยากาศประมาณนี้เนาะในตลาดครับ เขาก็ขายของกัน ของกินของฝาก เป็นแบบ ควันที่ออกจากปากได้ธรรมชาติมาก แบบไม่ต้องพยายาม เครื่องเล่นตรงนี้ก็มีเป็นม้าหมุนอีกอันหนึ่งครับ โหดูลมดิ <laughs> ไม่หนาวได้ไงลมอย่างนี้ แต่สวยเลยอะพอกลางคืนแล้วเปิดไฟอะ โอ้ ดูจากทางนี้สวยมากทุกคน บรรยากาศคริสต์มาสสุดๆดูสภาพเราตอนนี้ นี่ ตรงนี้เป็น สุสานเลนินหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่นะถ้าดูจากตัวที่เขียนนะ แต่ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่า เวลาดิเมียเลนิน แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอะไรกับปูตินนะแบบ ไม่ได้สืบเชื้อสายกันมานะ การที่ปูตินได้ ขึ้นมาเป็นเรียกว่าอะไร ประธานาธิบดีเหรอของรัสเซียได้ก็ เหมือนคนที่เป็นคนก่อนนะครับก็ เห็นในความซื่อสัตย์ในความสามารถความตั้งใจของปูตินอะไรเงี้ยก็เลย สืบทอดต่อมา เนี่ย ตอนกลางคืนเริ่มเปิดไฟเริ่มสวย เซนเบเซลอยู่ทางนู้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นลานสเก็ตครับลานสเก็ตน้ำแข็ง น่าจะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่5นะเมื่อวานเนี่ย เท่าที่เห็นมาน่าจะเพิ่งเปิดเมื่อวานครับ โอเคเรามาตรงนี้แล้วครับ เหมือนเป็น ที่อะไรสักอย่างเหมือน แบบ ทหารไร้ญาติอะไรพวกนี้ ที่ไว้อะไรอ่ะ หิมะตกครับ โอเควันนี้ที่มอสโกคือขาวโพลนไปหมดทั้งเมือง ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงครับ แต่ว่าเราต้อง ลากกระเป๋าไปฝากไว้ที่ Aero Express ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะย้ายที่พักกัน เดี๋ยวเราจะไปพักกันที่ สนามบิน เพราะพรุ่งนี้เรามีบินไปเมืองมังแต่เช้า น่าจะจอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งเนี่ยขนาดนี้ ขาวไปหมดเลยครับวันนี้
แต่ไม่ค่อยหนาว
ไม่ค่อยหนาวเนาะ ลมไม่ค่อยมี
เออ
ลมไม่แรงเท่าไหร่หรือเราใส่เก่งวันนี้
หรือว่า หรือว่าเราจัดเต็มมาวันนี้
<laughs> แต่เมื่อวานทั้งวันมัน-10 -11 เกือบทั้งวันเลยครับที่รถเมล์ เพื่อนๆเรายังไม่มาเลยเนี่ยข้างหน้าเป็นสถานี ของรถไฟครับ ลองดูสีฟ้าสวยมาก กับบรรยากาศหิมะ ดูอันนี้ที่เขาเกี่ยมาสูงมากเห็นปะ เขาเกี่ยวมาเป็นชั้นเป็นกองไว้ให้คนเดิน
2 ทุ่ม ลงเลย
Мгм.
ฝากกระเป๋า ทุลักทุเลสุด
จะได้ใส่เป้ด้วยเนาะ
เนาะ
Там вещи. Сейчас туда вот
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
такую. Вот эти маленькие сюда. И вот эту. Вам нужно будет подойти ко мне со штрих-кодами, оплатить, я вам открою, заберете.
ไม่เข้าใจป่ะ
ชำระเงิน เมื่อคุณรับสินค้าคุณจะต้องมารับบาร์โค้ด เพื่อชำระเงิน
อ่า
อ๋อขากลับมาใช่ไหม
ขากลับใช่ป่ะ
Есть?
เออ
โอเค
Все.
thank you.
โอเคครับฝากกระเป๋าเรียบร้อย เหนื่อยมาก แต่ก็นั่นแหละครับ เปิดเลย Google Translate ให้เขาพูดมา จะได้เข้าใจกันมากกว่า แล้วก็ ประเทศนี้เป็นประเทศ อีกประเทศหนึ่งที่ภาษาอังกฤษช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนี่ยครับจะฝากกระเป๋าให้มาตรงทางเข้าตรงนี้นะ หาร้าน ทูแลนด์ดอทครับ ใช่ไหมเนี่ย หาร้านที่เป็นคฤหาสน์อยู่ เจอแล้วครับร้าน ครับตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วครับ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ เว่อร์ๆหน่อย ในร้านเดี๋ยวเราถ่ายประมาณนี้ก็พอแล้วครับเพราะว่า กลัวไปกวนเขากินข้าวกัน เวอร์มากครับ สวยเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ museum นะครับ Fine Art Museum เราออกจากสถานีรถไฟมาเรามาเจอตรงนี้ครับ สวยมาก บรรยากาศ ก็จะไปที่โบสถ์ด้วยอีกโบสถ์หนึ่งบรรยากาศครับ ขาวไปหมดเลย เป็นโบสถ์ ครามคริสตาซาปาซิสเทยาอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเป็นแบบโบสถ์แห่งพระคริสต์ผู้ช่วยให้อยู่รอด เนี่ยครับ ก็คือเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งในรัสเซียเลยครับ สร้างในปี 1812 เพื่อแบบเฉลิมฉลองแบบ ที่ตอนนั้นชนะนโปเลียนอะไรเงี้ยเลยสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมา ให้ดู รอบๆโบสถ์นี้ก็อยู่ติดแม่น้ำมอสโกวาครับ พามาดูใกล้ๆ สวยและใหญ่มาก มาดูครับสถาปัตยกรรม แบบใกล้ๆ โอ้ โหตรงนี้มันลื่นมากเลย เป็นเหล็ก เป็นสถาปัตยกรรมแบบคอนสแตนตินตันนะ ออกเสียงถูกเนี่ยคอนสแตนตินตัน ครับเนี่ย ดูพอตอนเขาปัดหิมะเคลียร์โอ้ยเบียงระวัง เดี๋ยวกระเด็นใส่ครับ อากาศเย็นมากครับตอนนี้-2 องศา แต่ว่า feel like ประมาณ-6ข้างหน้าน่าจะเป็นแม่น้ำมอสโกวาครับสะพานหนึ่ง ข้ามแม่น้ำมอสโกวา เดี๋ยวก็น่าจะมืดแล้วครับตอนนี้ กำลังจะ 4 โมงเย็นแล้ว ตรงนู้นนะเป็นสะพาน น่าจะเป็นที่เมื่อวานอะที่เราไปยืนตรงนั้นอะที่มันติดกับ Red Square เดินเล่นกันต่อ โอ้โหดูลงไปข้างล่างอะ ขาวไปหมดเลยอะ เนี่ยแม่น้ำมอสโควา ริมสะพานก็มีไฟอย่างงี้ด้วยครับ ก็มาถ่ายรูปกันได้ ตอนนี้เรามาอยู่หน้า museum แล้วครับ นี่ครับ หน้าเป็น art museum ตอนนี้เราอยู่ที่อาบัตสตรีทแล้วครับ หลังออกจาก museum มาก็ มาหาอะไรกินครับว่าจะกินร้านเนี้ยร้านเดอะบู เนี่ยแล้วดู บรรยากาศที่อาบัตสตรีท เหมือนอารมณ์แบบทำไว้ให้คนมาเดิน คนเยอะมากครับ แล้วก็ต้องเป็นระบบกดคิวครับ ภาษารัสเซียเลยต้องแคปเอาไปแปลสรุปแล้วเรา ยังไม่กินนะครับ เพราะว่า จริงๆมันจะถึงคิวแล้วแต่เขาไม่เรียกสักทีแล้วมันนานมากครับ มันตอนนี้ทุ่มแล้ว เหมือนว่าเราฝากกระเป๋าได้ถึง2 ทุ่มครับที่ฝากกระเป๋าไว้เมื่อเช้าเราต้องกลับไปเอากระเป๋าก่อนเนาะ เลยมาซื้อเป็นฮอทดอกร้านนี้กินก่อน อยู่ข้างหน้า เนี่ยเดอะบูอยู่ข้างหลัง หิวมาก ตอนนี้
ตอนนี้ได้ยังเจ้าอื่น
นะครับ อาบัสตี จริงน่าเดินเล่นนะเนี่ยถ้ามีเวลา แต่เราไม่ทันละ ขนมปังกรอบมาก หิมะก็ยังตกอยู่ครับ วันนี้ตกทั้งวันเลย